I'm grateful, oh yeah,
ครับ
able.
วันนี้มาที่น้าดำอีกแล้วนะครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบหกครับ
สิบหกนะครับ ก็จัดทริปปลาช่อนใหญ่นะครับดูว่าจะใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ
อ่า
สำหรับวันนี้ก็
อบตเป็ง
ที่อบตเป็งนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับน้าดำนะครับน้าดำนะครับ
เดี๋ยวสายๆเรามาเดินรอบบ่อกันว่าลูกค้าจะได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับนะ
ครับผม
ครับ
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, 'cause I want it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it.
เป็นไงบ้าง
I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, 'cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist.
ได้กี่แต้มแล้ว
And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, 'cause I promise you that I'm just getting started.
ใครอ่ะ ปลาเหรอ
And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted,
หลายตัวอยู่
Nah, I don't wanna get retarded. Get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah.
นะเห็นนะ ครับ
Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud.
ลูกพี่ได้ บ้างยังวันนี้
Sounds like we're sold out in front of a whole crowd. We in control now. Take this shit too personally.
ของเราได้กี่ตัวเนี่ยแกงเนี้ยเยอะอยู่นี่ ขอดูหน่อยนะ
like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be,
โอ้ อะไรตัวใหญ่ไหมเช้าอ่ะ อ๋อมีตัวโลกว่าไอ้บ่อนู้นเนี่ย ครับ เยอะอยู่เยอะอยู่
เจ็ดตัวเหรอ รอก่อนแป๊บนึงนะ เออห้าตัว
หาไหนคนไหนตกได้เยอะสุด หนุ่มน้อยตกได้เยอะสุดเลยใช่ไหมเนี่ยในแก๊งอ่ะ
ใช่
อ่าไหนขอรูปหล่อๆลง ยูทูบ สักหน่อยดิลูก
เปิดหมวกหน่อยเปิดหมวกหน่อย เดี๋ยวไม่เห็นหน้า เออ
เป็นไง
ฟันอย่าเหยินเนี่ย ฟันจะเหยินเก็บฟันด้วยเออ
หล่อเลย
เก็บกันชนหน่อย
โอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครั้งแรกเลยนะได้เจ็ดตัว กลับไปนี่ฝันเลย
ตกบ่อ น้อยขอน้ำขวด
น้ำเดือดอยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> พี่เบิร์ดนะได้กี่ตัวนะ
ไปแล้ว
รอแล้วนะ อันไหนของพี่เบิร์ดอันนี้ของป๋า ของป๋าจีนนี่ ได้ ป๋าขออนุญาตดูปลาหน่อยนะ
เต็มข้อเลย
อันนี้ของป๋าป๋า
แบงค์ไม่มีชื่อเราวะเนี่ย
โอ้หลายตัวอยู่ ของป๋าคนนู้นครับ
ต้องเดี๋ยวมา
ชื่อป๋าทีม
You better take action or you're in the service. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better raise up a stack. Cause the world they can suck on that. Don't come back,
กี่ตัวแล้วครับวันนี้
สี่ตัวครับ
มีไซส์โลไหมฮะ
มีสองตัว
ว้าว
ขาดไปตัวหนึ่งวัดขาดตัว
นี่ดู accessory ฮะวันนี้เตรียมตัวมาสู้บ่อน้าดำเต็มที่เลย เป็นกล่องเลย
Just figure it out. Wake up, wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from
ไซส์ โอ้โห ใหญ่เลย กี่ตัวครับเนี่ย
หกเจ็ดตัวแล้วครับ
โอ้โห อันนี้ครับอันนี้เป็นคลิปตกปลาน้าดำนะครับ โอ้โห ได้ไหมครับนะ
แค่สองตัวครับ
ว้าวตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวดีดีประมาณสองตัว ตัวเล็ก
เสียดายเมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ
ครับผม
ไซส์ใหญ่เลย นี่นั่งเป็นซุ้มนะ ฝั่งนี้ได้ไหมครับ
ได้สามสี่ตัวครับผม
ว้าวโอ้แจ่มเลย สวัสดีครับ ปลาหน้าดำนะครับ เป็นที่โล่งสัก เป็นไงบ้างครับฝั่งนี้
เงียบครับ
เงียบอยู่ นี่ ลมลื่นสบายครับ test ครับทีม test วันนี้ อ่าทีม test พี่สิงห์เป็นไงบ้างครับวันนี้ฮะพี่สิงห์ครับ ทีม test วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผม เอ่อก็ได้มาสองสามแต้มแล้วครับ
ตัวใหญ่ไหมครับ
ประมาณโล เดียวกันเดียวกันครับ
โอ้ตัวโลเลยนี่นี่เป็นทีม test นะครับของทีมงานน้าดำนะครับ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't just having it. I'll be popping off and get you talking all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you ain't not a conscious bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, on it.
Gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving on to my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, 'cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
คลิปผมนี่
ครั้งครับมาบ่อนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย เหรอแล้วพอได้ไหม
ก็ได้ครับไซส์ใหญ่มากเลยครับ
ฝากฝากติดตามนะจ๊ะลูกพี่หนัก
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
ไซส์ใหญ่มากครับ
I'm on it, never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of.